เบื้อง ดีค่ะยินดีต้อนรับสู่ช่องลุงเสือภาษาชาแนลนะคะ
ที่ว่า จะมาอย่างนี้มาเบิ่งลูก
<laughs>
นี่มาเบิ่งลูก
ฝีมือช่างเสือบ่
เห็นว่า FC ช่วยมาหลาย เขาว่าสิจ้างลุงเสือเฮ็ดให้เจ้าจะสิโอบ่
โอ้
โอ้โห
ให้ลุงเสือเฮ็ดเนาะ
ครับโอ้
ห้องน้ำเจ้านี่นะ
บอก
พญาพ่นสิได้ปูตัวหนอนพญาพุ่น
เออ
ถ้าฉันเจ้าก็มาเป็นลูกมือลุงเสือก็ได้มันก็จะทำให้แล้วไวแม่นบ่เ
อืม
เออซอยเราสมปูน
พราะว่าลุงหว่างก็พอเป็นพอทำโน่นทำนี่ได้อยู่นะเป็นบ่ล่ะก็ปูนก็อีกก็ได้อยู่
อืม ครับ
คอยก็
ก็แต่ว่าถ้าจะให้ไวก็เป็นลูกมือลุงเสือก็ได้
เออ เออ
คอยก็แล่นไปแล่นมาแล้วทางหน้าแน่
ครับ อืมอืม
สมปูนแล้วก็แล่นไปพุ่น
มันสิดีกว่าแล้วก็ให้ลุงเพิ่นปูตัวนอนไปก็คือแต่เขาบ่ได้บอกพญาพ่นดอกแล้วก็จะไปคุยกับเราตอนนี้ล่ะ
เออ อืม ครับ
<laughs> เราสิโอเคนำเจ้าอยู่บ่
ก็ คุยอยู่เมื่อคืนนี้
แม่นบอกมันคุยอยู่แม่นบอก
ครับคุยอยู่
ลุงมาบอกเขาอยู่ว่าเอ๊ะมี FC ซอยมาอีกแล้วก็เลยว่าให้ลุงวางจ้างสั่งบัดนี้เขาก็เลยคิดว่า จะให้ลุงเสือมีรายได้ไปนำเนี่ย
อืม
ให้เจ้าก็ลุงเสือเฮ็ดไปก็ถ่ายคลิปไปนำ
ครับ
เออเจ้าก็ถ่ายคลิปลุงเสือลุงเสือถ่ายคลิปเจ้าสิเจ้าก็บ่ได้เฮ็ดหยังก็
เออคำ
จังซี่ล่ะ
มีผู้เฮ็ดซอยเราเราก็บ่ยากดอก
ก็สองคนสิไหวสองคนน่ะ
คอยพัดจักสิทางหน้าพร้อมหั้นแหล้ว
ครับ เออ
อ่า
ครับนั่นแหละนี่ก็ถามลุงอยู่เมื่อคืนนี้ลุงบอกว่า ตอนเพิ่นสิมาขึ้นโค้งขึ้นหนังหยังครับ
คือโค้งให้เจ้าเสร็จแล้วคือ
เออ
อืม
โค้งแล้วเจ้าเธอก็ต่อกับลุงเสือไปเลย
ก่อฉาบ
เออครับ
ก่อฉาบแล้วก็เฮ็ดแล้ว
มันก็จะไหวแล้วก็ ไปสายลุงเสือก็ ทำงาน
ครับ
กับเจ้าสองคน
อืม นี่ก็มันสวยๆอยู่นี่
โอ้ยทำนี่ก็โอ้แล้วที่ของเจ้าพี่กระเบื้องพร้อมจะซื้อมาเรียบร้อยแล้วเขาที่กระเบื้อง
โอ้ เออครับ
อืม
ที่หลัง
เออ
เพราะว่าช่วงนี้ลุงปูตัวหนอนยืนเวลาเขาเจ้าฝ้าของน้ำให้ลุงปูตัวหนอนไปก่อนแล้วเราเจ้าก็ทำช่วยลุงเสือพอเขาปูตัวหนอนเสร็จมีเวลาเขาก็จะมาช่วยเจ้าจะได้ไวขึ้น
เออ อืม ครับ
แม่น
ทีนี้ผมก็ไปปูตัวนอนแล้วมันก็
เฮ็ดท่าเออ
แมน เจ้าก็ช่วงเวลานึงก็จะปูเลยลุงเสือให้ถ่าก็ได้ว่าแต่มันของน้ำมันเขาได้มันอะไรได้ ว่า ก็ซื้อครบไว้เนาะคือสนับอุ่นอะไรซื้อหมดแล้ว
อืมโอ
เดี๋ยวลุงก็มาให้ลุงกับยูเปอร์นี่มาตั้งโครงมุงหลังคาให้
้ เครื่องทำน้ำอุ่นพร้อม
แล้วเจ้าก็ก่อกับลุงเสือส่วนที่ลุงเสือทำเจ้าก็วิ่งไปดูตัวหนอนบ้างก็ดูลุงเสือ
อืม
เออ
บ้างทำช่วยลุงเสือบ้าง
ถ้าเจ้าเฮ็ดซอยเราเราก็ไหวอยู่
มันก็จะไวขึ้น
คือว่าแล้วเฮ็ดกับข้อยข้อยก็
เออ
ยากทางพุ่นนำหั้นแหละ
ครับ
โอเค
ข้อยนั่นเราก็เฮ็ดผู้เดียวหั้นแหละเฮ็ด
ตามนั้นเลย
ครับแล้วก็ดีแล้ว
ผู้เดียวมันก็ช้า
เดี๋ยว
นี่ก็สมปูนให้เราแล้วก็สิได้ไปข้างหน้า
นี่เราก็จะปูกระเบื้องจอบเลยจอบพระที่เกียบเข้าไปนะเจ้าจอบพระที่เกียบบอกหรือยัง
พูดอะ <laughs> ซองหาเขียดบ่
ต่ำผิด
คือเล่นโพเล่นโพเนี่ย
จิกผิดเด้
ฮะ
ความต่ำมันผิดเด้เขาไปแปะเอาที่สุดนี่นะ
บอก แต่แล้วเขาเป็นคนน่ะถูพื้นกันเอง
พื้นคำบ่เสมอเฮ้ยทางนั้นก็สูงเด้
เขาเฮ็ดบ่เสมอกันเฮ็ดกูไปตามเขาบ่เสมอหั่นละ ประตูแบบนี้ดีเนาะประตูบานเดียวสิเนาะ
อืม เปิดเข้าเปิดออกเอ้า
อ้าวไม่ไปเสื้อขาดขึ้นมาเนี่ย
<laughs> เฮ็ดจั่งใด
โอ้ย
แต่ว่าอยู่ข้างหน้านี่ลมเย็นเย็น
อืม
นี่แหละเป็นช่างต่อไปก็เป็นช่างนะคะนู่นช่างประจำจำปาดงนะคะเนี่ย
<laughs> ช่างจำเป็นด้วยเนี่ย
อืม โอ้ยสร้างฝีมือ
เราบ่เคยปูกระเบื้องจักเทื่อเด้
โอ้ย เรา ก็สบายใจได้ที่คนมันไม่เฮ็ดน้ำ
แมน
เออ
ที่คนมาแล้วคนเลย
<laughs> มาเสียงดังมาจมเราก็ย่างหนีแล้วเราบ่เฮ็ด
เอ้ย อืม
ไม่ได้เฮ็ดนี้แหละ
แล้ว <laughs>
ไปขันลุงพลมาแล้วมั้ง
เมื่อ เดี๋ยวเบิ่งเงินอันนี้สอนเงินลุงวางเต็มๆเดี๋ยววันนี้จะรอเบิ่งกัน
เอาไปเบิ่งที่
นะ
ทางเทิงน่ะบ่ข้างในน่ะบ่
แม่น
อืมโอ้ โหแค่ไหนข้างในนะ
<laughs>
เดี๋ยวมันได้จัดไปเลยด้วย
ห้องนุ่มโสดเนาะก็ธรรมดาละ
บ้าน
โอ้ยออกมาข้างนอกนี่ลมเย็นคัก
ร่มเย็นได้บ้างเนาะ
โอ้
ห้องในมันร้อนนะคะเดี๋ยวไปดูบ้านลุงหว่างกันเดี๋ยว ดูก่อนว่าเป็นไงลุงหว่างจะมีเตารีดเตาเลือดหรือเปล่า
ยัง
ฮะ
ยังบ่มีหยัง
เสือบ่กี่ร้อยดอก
มีเตารีดอยู่
ยังบ่มีหยัง
จะมีเตารีดมีเตารีดผ้าตรงรีดเสื้อผ้าให้ลูก ต้องคอยมีเตารีดผ้าอยู่เฮือนอยู่กับเตารีด
ยังมีอะไร
บ่ได้ยังกเฮ็ดเอาบาดนี่พี่โอ ไปซื้อให้เฮือนหลังนึงห้องน้ำก็แล้วเป็นอันเป็นหลังครบเสร็จแล้ว
เออ แมน
ที่เหลือก็เฮ็ดเอาตัวบานนี่
เออ
เตารีดก็ไปซื้อ ทำงานทำคลิป ก็ไปซื้อ เอาสิมานั่งบ่ได้แล้วสิมานั่งขาบ่ได้
เดี๋ยวถ้า ตู้เงินเหลือจะก้อนเงินเหลือจะก้อนจะไปซื้อเงินเหลือในห้องน้ำห้องอะไร
เงินเหลือเฮ็ดห้องน้ำแต่ว่าเก็บไว้ให้ตอง เก็บเงินเหลือเก็บไว้ให้ตองใช้บ้างเล็กน้อยแต่เจ้าต้องทำงานถ่ายคลิปอ่ะ
ว่า
เป็นเงินใส่
ว่าแต่ละเดือนก็จะได้กัน
เอาเจ้าคือจังซี่เจ้าสิไปหากินไสได้ซะนะข่อยยังบ่อยากให้ เขาบอกเขาบ่ได้ขั้นแถวเลย
ใส่น้อลุงเสือ ใส่ล่ะยกปูนมาให้นะแม่ สิคนไว้แช่น้ำไป นี่ปูนนะพออาชีก็ซื้อมาไว้เรียบร้อยนะคะปูนกาวกระสอบหนึ่งนะคะเดี๋ยวไม่พอเดี๋ยวป้าสาค่อยซื้อมานะคะ ซื้อมาแล้วก็ให้ แล้วค่อยมาเอาเงินกับพ่ออาชินะคะนี่ห้องน้ำลุงเสือนะคะ ป้าแตนมาดูแล้วลุงหวางมาดูแล้วนะก็ ผ่านนะคะสวยอยู่นะลุงหวางว่าสวยมากนะ ใส่ละ
โอ้
มายกปูนให้นะ
เดี๋ยวก่อนนะมันหยุ่งไปมัน
อ้าว
อหย่างเดี๋ยวนี้
แม่นแล้วบ่อันนั้นใส่เชือกใส่ ไม้ไว้ หาระดับเสร็จแล้วนะแล้วก็เตรียมนะ คลุกปูนนะแช่ปูนผสมปูนไว้ให้ลุงเสือนะคะ โอ้ออกมาข้างนอกนะก็ลมเย็นสบายนะคะเมื่อกี้ป้าแตนก็แวะมาดูนะบ้านลุงหว่างนะคะแล้วก็ แวะมาดู ลุงเสือทำงานนะคะ ปูกระเบื้องนะห้องน้ำยาอาชีก็เสร็จไปแล้วนะคะ อันนี้ก็ จะเป็นในด้านนะส่วนนะของลุงหว่างนะคะ ก็ปรับดินไว้เรียบร้อยแล้วนะคะ ค่ะก็จะเป็นห้องน้ำนะคะ ห้องน้ำก็น่าจะอยู่ประมาณนี้หลังบ้านนะคะ แล้วก็จะมีห้องครัวอีกนิดนึงนะคะ พอดีเนาะพอได้ทำกับข้าวกับปลานะก็อย่างที่คุยกับลุงหว่างไปเมื่อเช้านะคะ ก็พอได้ทำกับข้าวให้น้องตองไปโรงเรียนช่วงเช้านะคะ นี่ค่ะลุงก็มาปรับดินไว้ให้เรียบร้อยนะคะ โอ้ไถนาแล้วตัวนี้ ภาษาก็ต้องคอยนะ ดูลุงเสือนะ ช่วยลุงเสือก่อนนะก่อนที่จะไปด้านหน้านะคะ วันนี้ก็คงจะให้เนาะ ย่าแล้วก็คนอื่นๆนะคะร้อยพวงมาลัยนะคะ ภาษาก็จะช่วยงานลุงเสือก่อนนะคะ ถึงจะได้ไปนะคะ ก็รอผสมปูนนะคะ ผสมปูนเสร็จนะถึงจะได้ไปนะคะ ลุงเสือก็ยังวัดนะระดับ ความสูงนะความสูงโอ้ทางนี้สูงมากๆเลยนะคะ คุละแผ่นแหละรุ่นนี้ คุหนึ่งจากพอบ่พออ๋อ ก็บ่สูงปานใดเนาะเมื่อกี้ลุงเสือยกขึ้นสูงนะคะภาษาก็นึกว่าอยู่ขนาดนั้นนะคะ นี่ระดับที่หาไว้นะคะ
ตะปูสามเห็นนะ
อยู่ใส่
อยู่ข้างนอกแล้ว
มีบ่
อืม
ในถุงผ้านะบ่
อืม
ไปหาค้อนนะคะค้อนปูกระเบื้องนะค้อนยางนะ ให้ลุงเสือก่อนนะคะเดี๋ยวจะได้ถามดู แอดชัยว่ามีหรือเปล่านะคะ โอ้ออกมาข้างหน้านะลมเย็นนะคะวันนี้มีแดดแต่ว่าก็มีลมเหมือนเดิมนะคะแต่ว่าฝนไม่ตกเลยนะคะช่วงนี้ นะก็ตกไปเมื่อวันก่อนนะคะ บ้านย่าอาชินี่โล่งสบายเลยนะคะอากาศก็เย็นนะคะ ลมพัดเย็นนะคะ ก็เดี๋ยวจะเดินไปดูด้านหน้าเนาะว่า มีว่างหรือเปล่านะคะ เพราะว่าปูกระเบื้องเราต้องใช้ค้อนยางนะใช้ค้อนอันอื่นไม่ได้นะเดี๋ยวเคาะเดี๋ยวกระเบื้องจะแตกนะคะ นี่บ้านลุงหว่างนะ ก็กำลังเนาะเตรียม ทำห้องน้ำนะคะเพราะว่าก็มี FC ช่วยมานะคะลุงหว่างเนาะ ทางซื้อบ้านนะทำห้องน้ำนะคะ ก็ดีใจกับลุงหว่างด้วยนะคะสำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้นะคะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องลุงเสือภาษาชาแนลนะคะขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมนะคะเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะคลิปนี้สวัสดีค่ะ